สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอง สหภาพโซเวียตครับผมหรือคนหรือไม่ชอบคนไม่ชอบคนสุดหล่อ วันนี้เราอยู่ในเกม Stongbattlegound นะครับผม วันนี้เขามีอัปเดตนะครับผมก็คือท่าไซตามะท่าสีกับ ไอ้นั่นนะครับผมกับตัวละครตัวใหม่อย่างนินจาก็คือนินจาเดลี่นินจาครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม และก่อนอื่นผมขอจะเอา skill แรกก่อนเลยครับ skill ขอเอาตัวแรกก็คือไซตามะก็คือ ไอ้นั่นนะครับผมใครที่ยังก่อนที่เราจะไปใช้ท่าสีกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับแต่และถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนเนี่ยก็ไปดูคลิปนี้ได้ครับผม ไปกันเลยครับไป โอเคก็เราก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผม เรามาเริ่มใช้กันเลยครับ นี่ครับผม skill 4มีชื่อว่าครับผมมันแต่ว่าผมปรับภาษาไทยนะครับผม เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงโอเค นี่ครับ ชื่อว่า Omi Destroyer Punch ครับผมแปลเป็นไทยก็คือ เจาะทิศทางโอมินะครับผม เราไปดูกันเลยครับไปกราบแบบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเราไปเปลี่ยน ไว้เดี๋ยวผมขอหันหลังแป๊บหนึ่งครับ ทุกคนหันหลัง ทุกคนนั้น ขอหลับตาก่อนนี่ครับ โอเคหลังจากนั้นนี้ผมก็เป็นนินจาเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิววันนี้เรารีวิว ไซตามะไปแล้วแล้วเราก็ทีนี้เราจะ skill ที่หนึ่งครับผมเป็นการพุ่งไปใส่ศัตรูครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเดินเขาขอท่าต่อยก่อน skill ที่สองครับเป็นการใช้เท้าทุบใส่ศัตรู skill ที่สามครับเป็นการแบบนี้ครับ skill ที่สี่เป็นการปาดดาวกระจายระเบิดครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แต่ว่าสกิลที่ 5 ครับผม คนอาจจะสงสัยว่ามันไม่มีไม่ใช่หรือ แต่ว่ามันมีครับ เป็นการปาระเบิดทางอากาศ ก็จะประมาณนี้ครับผม สกิลที่ 5 มาดูท่า finishing ครับผม finishing แรกครับผม ประมาณนี้นะครับผม สกิลที่ 2 ครับ ท่า finishing โอเค ท่าที่ 3 ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ท่า 4 กับท่า 5 ครับ มันคล้ายเดียวกันครับ เรามาดูท่า ulti เลยครับ เดี๋ยวคุณสามารถเห็นฉันไหม หรือแปลเป็นอังกฤษก็คือ ภาษาอังกฤษก็คือ ภาษาอังกฤษก็อีกคำก็ชื่อว่า Can you even see me แปลว่า คุณเห็นฉันไหม เราไปใช้กันเลย ดูกันเลยครับ ไปเลยครับ โอเค เพราะว่ามันใช้เวลา สกิลที่ 1 ครับผม เป็นการพุ่งไปหาศัตรูครับ สองเป็นการวิ่งไปเลยครับ ไปต้องใช้ shift lock ด้วย สกิลที่ 3 เป็นการ ไปบอดตัวเองไปอยู่ด้านบนครับ ก็อย่าลืมครับผม ถ้าท่าจะเปลี่ยนแบบนี้ก็จะมีท่าแบบนี้ ท่าสำรอง วิ่งเลยครับ ไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ไป บ๊ายบายครับ สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ไปเลยครับ ขอให้ทุกคนให้กดติดตามให้ถึง 1,000 ซับ เพื่อที่ผมจะได้ให้สร้างสมัครสมาชิกให้ทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ